วันนี้นะคะ SAX Family นะคะ จะมีสมาชิกคือนิดนะคะจะมาทำแกงฮันเลใช่ปะ
จริง ฮังเลเนื้อ
ฮังเล
ฮังเล
ไม่รู้จักเหมือนกันตอนแรกคิดว่าเป็นแกงใต้หรือว่าแกงเหนือ แต่จริงๆมันเป็นอะไรนะ เมนูของโททองผาภูมิเหรอ
ใช่แล้ว
อืม
มือพื้นเมือง
ใครรู้บ้าง อันนี้ก็มีอะไรบ้างไม่รู้ถ่ายไม่ทัน
มีพริกแห้ง
มีพริกแห้งหัวหอม กระเทียม
แล้วก็เกลือ
อืม แค่นั้นแล้วก็ตามให้ละเอียดเหมือนพริกแกงเลย
ใช่
ไปดูเนื้อ มีเนื้อ นี่เนื้อ เนื้อนี่ต้องต้องแนะนำไหมว่าต้องใส่ส่วนไหนบ้างอะไรยังไง
แล้วก็ถั่วนี่ ไม่ต้องค่ะ ส่วนไหนก็ได้ใช่
ไม่ต้องใช่ไหม
จะเป็นหมูก็ได้ ไก่ก็ได้เนื้อก็ได้ตามที่เรา
อืม
อันนี้ผงชูรสของพม่า
ชอบกิน นี่คือเครื่องหอม
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ใช่
จริงเหรอ
เครื่องหอมเนี่ย เนี่ยขาดไม่ได้เลยฮังเลต้องมีตรงนี้
ไม่รู้ ไม่รู้จริง
ถ้าเกิดขาดนี้ก็ไม่ใช่แกงฮังเลแล้ว
นี่
ๆเอาเหรอ หาซื้อที่ไหนได้อะ
ทองผาภูมิ
ที่เดียว
โอเค
นี่ก็ไม่รู้ที่นี่มีไหม
ใครอยากกินก็ไปทองผาภูมินะคะเครื่องหายากมาก เดี๋ยวให้สอมถ่ายขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแล้วกัน
แล้ว กระทะกระทะ
ไป
เผื่อใครที่แบบว่าอยากลองชิม อยากลองทำดูนะคะ ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้กินเหมือนกัน
ใช่
เชฟนิดนาวนี่อ่ะ
ขั้นตอนแรกเอาอะไร เอาอะไรพี่
เอากระทะก่อน
กระทะนู่น นู่น
ขั้นตอนแรกบอกบอกนิดดีว่าเอา
เนี่ยเหรอ ทำไมกระทะมันเล็ก
เอา
เพิ่มความสูงเอาเท่านี้
พี่นิดรองเท้านี่รองเท้าอยู่นี่เร็ว
เอ้ย
เร็ว นี่รองเท้า เร็ว
ไม่ต้องใช้ตรงนี้แล้ววะเฮ้ย
ไป
เร็ว
มาสอบไทยแล้วหนึ่งวัน
นี่ มีระดับขึ้นมานิดนึงจะได้เอื้อมเตาง่ายๆอุ้ย
เอ้ย มันไม่มีกระทะใหญ่
ประมาณ
ไอ้นี่
กว่านี้เหรอ
ประมาณสองนิ้วนะคะ
ตัวช่วยของแม่เลยนะเนี่ย
ใช่
มันไม่มีกระทะใหญ่กว่านี้
ของเราคนก็ปกติแต่นี้ก็ต้อง
ใช่ ต้องขยับอีกนิดนึง
บ้านนี้คนดีเนาะ
ได้เหรอ อันนี้ได้ก่อน
เชฟเขาว่าจะต้องเอาอันนี้
เปิดยังไงก่อน
มาใส่อันนี้แล้วก็คลุกๆ ตอนนี้เชฟมีปัญหาคือ
เฮ้ย ไม่ได้
เปิดแก๊สไม่เป็น เชฟเปิดแก๊ส
โอเค
อะไรวะเนี่ย
วันนี้หางหยกไม่อยู่นะคะ กลับบ้าน
อดกินเลยฮังเล
ใช่ อ่ะ
อ่ะเราหาน้ำมันเจอแล้วนะคะแล้วเราก็เปิดก่อน พี่กระทะไหม้แล้วพี่ พี่กระทะไหม้แล้ว
ไม่ไม่เอ้ยก็ใส่น้ำมัน
ต้องใส่เยอะหรอ
เอใช่
เดี๋ยวหมดพอก่อน
เฮ้ย ไม่ได้ อีบ้าเอ้ย
โอ้ยพี่พึ่งดูดีเชฟว่าหนู ดูดิ
เดี๋ยวติดเหลืองทำตัวดีๆ
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย แล้วทำเสียงหวานๆเลยนะว่า ไอ้บ้าเอ้ย
แต่ว่าอยู่นะ อ่ะพี่แกงมาทำอะไรคะ
เอามาพอกหน้า
ออกหน้า อืมน้ำไม่แซ่บหรอกจริง
ต้อง ให้ดัง
อันนี้คือใส่น้ำมันแล้วก็ใส่พริกแกง
ๆใช่ค่ะใส่เลย
เหมือนคั่วพริกแกงอะเนาะ แล้วก็ใส่เนื้อใช่ปะ
ใช่ค่ะ แล้วก็คั่วให้มันสุกแล้วก็ใส่น้ำนิดนึง
น้ำ อืม
เห็นไหม
ใส่อันนี้ใส่เกลือใส่ชูรสไปแล้ว
โชคดี ไปละ
ขั้นตอนนี้เราก็จะรอน้ำมันนะคะ
อันสุดท้ายไปแล้ว
รอให้น้ำมันมันปุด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 ก่อน เฮ้ยมันก็ปุดอยู่นะพี่นะ
ใช่
อ่ะเชฟเกิดอาการหิว อยากกินพริกแกงดิบ
ใช่ใช่
ๆคนโหดอ่ะ เดี๋ยวดิ
โอ้หาเรื่องอีบอกถ้าขึ้นไปนั่งพักนั่งได้แล้ว
ใช่ ไอ้คืนนั้น
ส่วนสูงเท่าไหร่บอกเขาดิ
อ่า
ดูมาแล้ว โอเคพอ ไม่เป็นไร นึกนึกไม่ออกอุ้ยมันยังคดได้อยู่นะเนี่ยเสียดาย
ต้องใส่น้ำหน่อยๆใช่เดี๋ยวค่อยแต่ยังไม่ต้องเท
ลองอ้าวจัดการ
เก็บไว้ก่อน
คนๆพออู้
เนื้อโคตรเยอะอะ
เนื้อ โคตรน่าตุ๋นอะ
เอ้ย
คนละเมนู
ไปแล้ว ไปเนื้อตุ๋นแล้ว
น่ากินมาก
ไฟมันไม่แรง
บ้านนี้ชอบกินเนื้อเป็นชีวิตจิตใจ
โดยเฉพาะเนื้อย่าง
ใช่
พูดถึงเนื้อย่างก็อยากกินเลย
อืมอ้วน เราก็จะใส่เนื้อลงไปนะ
เราจะกินแบบนี้น้ำมันจัง
ค่อยๆเหรอคนละครึ่งเหรอ คนละครึ่งถุย
คน โอเค เฮ้ยหมดโครงการแล้วคนละครึ่งตอนนี้
ทีละครึ่ง โอ้โคตรน่ากินน่ะ
ไม่อยู่ไม่ได้เผ็ดแน่นอนอ่ะ
ใช่ ใช่แล้วพริกแกงมันจะน้อยใช่ไหม
กินกับผักไงแก้ม
ก็เลยกินได้
เอ้ยเรามีผักสดหอม
ถั่วพูเราหมดยังที่สวน
ไม่รู้ยังไม่ได้
หาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเด็ดถ่ายวิดีโอด้วย
โอเคได้เลย
โอ้
ปลูกมาแทบจะขายได้แล้วอะโคตรเยอะ กินไม่ทัน
จริง วันหนึ่งนี่คือแบบว่า ประมาณครึ่งโลน่าจะถึงอยู่
ไม่ใช่ว่าที่ไหนจะหาซื้อได้นะเนี่ยผงอันเนี้ย ต้องซื้อที่ทองผาภูมิเท่านั้น
โอ้
เต็มกระทะไปเลยจ้า
หอมผักเลย
SAX Family ไว้โจ
ทำอะไรกินกันแน่
แกงฮังเล พูดถูกหรือเปล่าไม่รู้
เอ้นี่แกทางใต้ใช่ไหม
น่าเห็นไหมพี่ตู้ยังบอกแกงใต้เลยไม่ใช่
มันมีมันจะมีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลาง
อ๋อเหรอ
ใช่อันนี้เป็น
แกงทองผาภูมิ
ใช่ครับทางเลทางเล
ฮังเลทองผาภูมิพี่ตู้อันเนี้ย
ทางเลเนื้อ
พม่าอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวพอมา
ก็มีหมดอ่ะ
อืมของจะอร่อยเราก็ต้องใส่ผงนัว นี่ก็คือผงนัวเหมือนกันเราเล่นเกลือ <laughs> ใส่ไปเลยค่ะสองช้อนชา
พอเราใส่ไปแล้วช้อนหนึ่งตอนสามเคีกระทะนี่มันคือกันอืม
จ้ะ อืมน้ำก้นครกเขาว่าอร่อยเนาะพี่เนาะ
มันก็เหมือนต้มส้มตำมันนะ
หรอ
อ้าว
อ่ะอ่ะ
อะไรวะ
ใช่ก็ได้อ่ะ
หรอนี่คืออะไรก็ส้มตำเราแบบน้ำก้อนโค้กอะเทลงไปแล้วก็ยังรอ
อ่ะ ก็เทโคกใส่ไปเลยสิคะ
อ๋อ ใจเย็น
นี่จะจอมผัด
อืม
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวความ
อ้าวอดกิน
เออเดี๋ยวอดกินไม่เอาไม่เอา
เอาภาษาทางเลย
ใช่
มันจะเป็นอย่างเงี้ยสอมกินแบบคลุกข้าวอร่อยมากนะบอกเลย
ไหน อ๋อคลุกคลิก
เออ
พี่กินเลยได้ปะ
เฮ้ยใจเย็นไม่สุก
ยังไม่สุกเหรอเฮ้ยแต่สีมันเอ้ยเนื้อค่ะเขากินสุกกัน
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ดิ
แต่อันนี้ต้องสุกนะ
เดี๋ยวเราใส่อะไรเพิ่มอีกไหมพี่
เดี๋ยวใส่น้ำหน่อยหนึ่งเสร็จก็ปิดฝารอให้มันสุกก็ใส่ผงปรุงรส
อ๋อใส่ปิดท้ายใช่ไหม
อืมกิน ใช่แล้วแล้วก็มันเป็นน้ำคลุกคลิกแล้วก็ใส่เยอะ
เอาเก้าอี้ไหมพี่
ไม่เป็นไร
หยอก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 
เฮ้ย ทำไมแบบเราสูงตั้งร้อยห้าสิบ
อืม
นี่ก็เราก็จะใส่เครื่องหอมขาดไม่ได้นะคะ
เครื่องหอมที่มีแค่ที่ทองผาภูมิเท่านั้น
อืม
ที่อื่นคือไม่มีแล้วนะคะ
ที่อื่นก็ไม่รู้ว่ามีไหม
ขอตองหน่อยนี่ดูดิภาษาพม่า
เขาเรียกว่ามาซาลา
ฮะ
มาซาลา
มาซาลา
ใช่แล้ว
โอเคสมมติว่าหนูรู้เรื่อง
ก็ไม่รู้นะว่าแปลว่าอะไรเขาเรียกกัน
มาเร็วมาเร็วมาชิมเร็ว
หน่อย ถ้าจริงๆอยากรู้รสชาติจริงนะพี่แซคจะเป็นคนที่แบบว่าชิมอาหารกินอาหารแล้วจะบอกรสชาติตามตรงเลยอะ
อร่อยก็คืออร่อย
ใช่
ไม่อร่อยก็พี่นิดเตรียมนะ
ชิมน้ำก่อน แซ่บบอ
เป็นไง
เฮ้ยเอ๊ะมันน่าไหมน่ะ
มันงงๆเนาะ
จะรีบขึ้นหน้าเลยทีเดียว
อืมมันงงๆอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เคยกินรสชาตินี้ใช่ไหมบอกแล้วพี่ไม่เคยกิน
ใช่ เออ น่าจะเป็นที่เราไม่เคยกินไงมันถึงแบบว่าจริงๆมันอาจจะเป็นรสชาติแบบนี้แหละ
ใช่ ใช่เพราะมันคือเครื่อง
แต่แค่เราไม่รู้ว่าทำไมมันงงๆวะ
อืม เดี๋ยวขม เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวมัสมั่นใช่ไหม
ไม่เคยกินรสชาตินี้ บอกแล้วบอกแล้ว
มันก็ได้แหละ ได้อร่อย
ฉันแค่งงรสชาติ
อืม ลิ้นยังไม่รับรสเท่าไหร่โควิดไม่ใช่
เดี๋ยว เอ้ยไม่ได
เฮ้ย เฮ้ย
้ นี่ก็ตุ๋น เอาให้มันเปื่อยยิ่งกว่านี้
ถ้าเติมน้ำได้ปะไม่ได้ อย่าผิดสูตรเขา
เอาไปไม่ไม่
ฉันนี่แหละ ผิดสูตร
เราต้องตามสูตรเขา
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริง เยี่ยมจริงๆใช่ลูกเสือ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ ไอตอนชิม จะรีบขึ้นหน้า
ได้อยู่ ได้เนอะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ ได้อยู่แบบว่าได้
ได้อยู่
ก็ต้องกิน
ได้อยู่ของเราคือแบบได้จริง
ต้องกิน
อืม
วันนั้นก็ต้องกินอาบน้ำต้องกิน
ฮะเฮ้ยเสร็จยัง
ๆ ใส่ถ้วยดิ
เสร็จแล้ว
อ้าวไม่มีผักเพิกอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ้าวเอาเอาแกงอย่างนี้เลยเหรออุ้ยไม่น่ากินเลยอะ
ใช่แล้ว แกงเผ็ด
เนื้อเป็นแบบลูกเต๋าเลยอะมาลองชิม
ตักใส่ถ้วยเลยจ้า
เยียบย้อย
เอาสวยร้อนๆเริ่มจากการมา
ช่วยนี้เหรอ
อ่า
ใช่
เอาแค่นี้
เฮ้ย
โคตรเผ็ด
เดี๋ยวรู้เลยพี่แซกชิม
อย่า
รู้เลย
ที่ชิมมีคือความจริงเท่านั้นนะ
ทำให้ได้นะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เป็นแกงเป็นแกงพื้นเมืองเหรอ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แกงเหนือไม่ใช่แกงใต้ไม่ใช่
เป็นแกง
ใช่
แต่แต่ว่าเหนือก็มีนะต่อใต้ก็มี
เชฟ เรียกเรียกว่าเชฟโคตร
แต่ เออ
เดี๋ยวรู้เลย
ดูหน้าดิ แบบ
มาเอา
กินน้ำปลาหน่อย
จ้องมาแต่ไกลอะ
เลย
มันคือแกงอะไรนะ
ฮังเล
ฮังเล
นะ
ฮังเลคือแกงของชาวอะไร
ภาคกลาง
ภาคกลางใช่ไหม
บ้านผม
ไม่มีผักเพิกอะไรเลยนะอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เนื้อชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับชิมเร็ว
ใช่ เฮ้ย
ลองชิมแบบว่าไม่มีข้าวก่อนนะครับ
ร้อน
ลวกปากไปทีหนึ่ง
ร้อน ร้อนหนังวะ
วางยาพี่นะมึง
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
แป๊บนึงลิ้นลิ้นกำลัง
อ๋อกำลังประมวลผลอยู่
อืม
ฮะ
มันก็
แค่นี้
มันก็แปลกๆดี มันก็อร่อยอ่ะ
เห็นไหมตอนแรกเขากินเขายังงงๆอยู่เลยรส
ไม่เขากินได้
เออ มันคือรสชาติแบบ คือพูดมันไม่สามารถพูดได้อ่ะ
บอกแล้วว่าไม่
คือให้รู้ว่ามันมีเครื่องอ่ะ เครื่องอ่ะ มันฉุนเครื่อง อ่ะเอากินกับข้าวดูนะ
นิดมายืนมอบ เยี่ยมจริง
มันต้องมีผักสดแกมอะไรอย่างงี้ไหม
ๆนี่
นี่ไง
ใช่ไหม
ต้องกินกับผักสดอร่อย
ใช่ไหม
มันคล้ายๆมัสมั่นอะ
อืม อืม
แต่มัสมั่นจะมีถั่วมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะตัดหวานหน่อยไง
มีไก่
แต่นี่เขาไม่ให้ใส่
ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าผ่าน ก็
ผ่าน
ผ่าน
เยี่ยม
ผ่าน
ก็แปลกๆดีก็
จริง
เยี่ยมจริงๆ
กินดี
จึกจึกจึก
ได้เนื้อ
ใครกินแล้วไม่สำลักเป็นไปไม่ได้
แน่น ต้องสำลักทุกคนใช่ไหม
ใช่
ๆทำกินยัง
อะไรวะ
รสชาติปากยังไม่รู้รสหรือว่ายังไงวะ
ใช่ ยังงงงอยู่ ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับพี่นิด
ยา
เรือพานสุดยอด
ก้ามยา
อื ม
เพียง